สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนมาดูวิธีการทำแปรงลวดนะครับ เพื่อที่จะเอามาขัดไอตัวพอร์ตไอเสียดำๆแบบนี้ เราจะใช้แปรงลวดยังไงมาดูนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราไปหาตัวสายเบรกหรือสายคลัตช์ก็ได้เอามาแล้วหลังจากนั้นก็เอามาตัดนะครับ ตัดให้เป็นเส้นแบบนี้ ความยาวสั้นนะครับ แล้วแต่ความต้องการของเรานะครับ ตัดให้มันเป็นเส้น อยากได้ลวดมัดใหญ่ก็ใช้ตัวใหญ่นะครับ แต่ถ้าเราอยากทำอันเล็กเราก็ตัด 3-4 เส้นก็พอนะ ตัดให้มันเป็นเส้นแบบนี้ ผมจะใช้ประมาณ 4-5 เส้นนะ 5 เส้น แล้วเอาเทปพันสายไฟมาพันมัดกัน มัดรวมกันเลย แบบนี้ มัดให้แน่นนะครับ ชึบ
ให้นำตัวบัดกรีมาบัดกรีสายที่เราตัดออกมาแล้วก็มัดเมื่อกี้ เราจะเชื่อมบัดกรีตรงปลายนะครับ พอเชื่อมตรงปลายเสร็จก็ให้ขยับมาอีกนิดนึง แล้วก็เชื่อมให้มันรอบเลย ใช้ไอตัวหัวแรงบัดกรีแล้วแหละต้องค่อยๆพยายามนะครับ ใจเย็นๆนิดนึง เวลาเราบัดกรีบางทีมันบัดกรียาก ก็เอาจนกว่าจะได้ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปขัดให้ดู หลังจากที่บัดกรีเสร็จหน้าตาก็เป็นแบบนี้ เราจะใช้กับสว่านเวลาขัด ขันตัวหัวสว่านเนี่ยบีบอัดให้แน่นเลยนะครับ เอาจนมันหมุนไม่ไปนะ เพื่อเวลาเราหมุนหรือเวลาเราเอาไปใช้งานเอาไปแยงทำความสะอาดแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่หลุดนะ ใช้สว่านแหย่เข้าไปแล้วก็หมุน เพื่อที่จะให้ไอตัวใบลวดมันไปปัดสิ่งสกปรกออก สูตรนี้ใช้มานานแล้ว เวลาลูกค้าทำเครื่องใหม่ก็จะขัดแบบนี้แหละนะ เอาตัวสว่านมัดลวดอัดเข้าไป ถ้าหากเครื่องตัวไหนที่มีคราบสกปรกเยอะ ผมแนะนำให้วิธีนี้เลยครับเพื่อนๆ ออกแน่นอน รับรองขาวจั๊วะ โดยเฉพาะไอ้ตรงท่อไอเสียเนี่ย ยิ่งเป็นรถที่เครื่องมันหลวมมาเนี่ย โคตรเยอะเลยนะครับ หาไขควงอะไรมาแหย่ออกมันก็ยากต้องใช้วิธีนี้ เราทำแป๊บเดียวนะครับ มันช่วยทุ่นแรงให้เราด้วย เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวผมเอามาให้ดูว่ามันขาวจั๊วะจริงไหม ถ้าหากลวดมันอ่อนเกินให้เราเนี่ยตัดให้มันเยอะๆนะครับ เพื่อที่จะให้มันเป็นเส้นใหญ่แล้วมันจะแข็ง หลังจากที่ทำเสร็จเห็นไหม ขาวจั๊วะครับเพื่อนๆ พวกเศษคราบเขม่าเนี่ยออกเลย เนี่ย ขาวจั๊วะ เอาไปลองทำดูครับ